ไม่เซียนแต่เซี่ยนสวัสดีครับ วันนี้ เวลากี่โมงแล้วเนี่ย ตีสามสี่สิบเจ็ดตีสามห้าสิบ ตื่นมาทำอะไรกันแต่เช้าครับ
สองทุ่งเลย
เรามีทริปปุ๊บปั๊บทัวร์อีกแล้วครับ กำลังจัดเตรียมอุปกรณ์ครับ เราจะไปไหนครับนาตีครับ
วันนี้เราจะไป ลุยเคลื่อนที่ครับ
ไปทำอะไรครับ
หาเด็กเซียนไปดำน้ำ
นี่ครับ เด็กเซียนครับ เซียนครับทำให้เกิดทริปปุ๊บปั๊บทัวร์ขึ้นมาอีกแล้วครับ
มันมีน้ำเลยแค่
ฮะ
มันมีน้ำอยู่ในในถัง
จะรู้ไหมล่ะ
รู้แล้วเอาออก
ปักช่วยวิธีเดียว
ต้องเอาออกสิ แล้วจะจะแช่บนรถอะดิ ต้องลงไปเทข้างล่าง
ไม่ แช่ได้ปะ มันมีน้ำอ่ะ
แช่ไอ้นี่มันก็จะแห้งหมดไอ้ละลายหมดสิที่เป็นน้ำแข็ง
อันนี้ ไปตกปลาหรือจะไปต่างประเทศวะเนี่ย
ให้ปอนช่วยยกของหนู
เอาอะไรเหอะ
เอาน้ำออกไหมแม่หมูนะ
ตามเลยหมูกันนอนนี่แหละ
ครับ ตอนนี้เราก็เตรียมของเสร็จแล้วนะครับ ขนของขึ้นรถ
จะมีตอนแยกกระจก
ขนของขึ้นรถเสียปอนสายเซียนแล้วครับ
สายเงียบ
ครับ ตอนนี้ก็เวลา ตีสี่ครับ ได้เวลาออกเดินทางแล้วครับ จากนี้ไปนู่นประมาณกี่กิโลครับนาตีครับ
ร้อยกว่าโลครับ
ห้าสิบห้าสิบไปแล้ว
คิดว่าจะไปถึงประมาณกี่โมงครับ
ตามกำหนดการที่เรา ประมาณคาดการไว้ ว่าเราจะถึงจุดหมายประมาณ เจ็ดโมงครับ
เจ็ดโมง
แล้วเราก็บอกใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้ว เราก็วิ่งไม่ได้สองชั่วโมงนี่ว้าว
ครับ เดี๋ยวไป เจอกัน ที่ไหนดี จะไปเจอแวะแวะไหนไหมเนี่ย
แวะดิเซเว่น
เซเว่นสุดท้ายก่อนจะลงเท้งนะครับ
เอาข้อสุดท้ายดีกว่า
ฮะ
ฮะ
เอาสุดท้ายเลย
สุดท้ายเลย
เอาสุดท้ายเซเว่นสุดท้ายเลย เซเว่นสุดท้ายก่อนจะลงเท้งครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ครับ ตอนนี้เราถึงไหนแล้วครับนาตีครับ
เซเว่น สุดท้าย
สุดท้ายนี่คือสุดท้ายยังไง สุดท้ายก่อนจะลงเท้งก่อนจะนู่นนะสุดท้ายของสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วสุดท้ายก่อนจะลงเท้งไง
นะครับ
เราลงเท้งไปเราก็ไม่มีแล้วเซเว่น
อืม นี่คือเราแวะซื้ออะไรครับ
ซื้อทุกอย่างที่เรา ประทังชีวิตได้ครับ
นะครับ ตามนาตีไปซื้ออะไรกินครับ
นะ ซื้ออะไรอ่ะกั้งก่อน หาของแวะก่อน
มาครับ นาตีได้ ของเครื่องยังชีพมาแล้วครับ
ซื้อไม่เยอะหรอก
ครับ ไม่เยอะหรอกครับ
ไม่เยอะ แวะมากี่เซเว่นวะ แวะมาสามเซเว่นแล้วนี่เซเว่นสุดท้ายกะว่าจะซื้อหน่อยเดียวซื้อไม่เยอะหรอก
<laughs>
นี่ไปไหนเนี่ย อะไรจะกินอะไร กินน้ำไง เอาเอาน้ำโอ้โหนึกว่าลืมเคาะรออะไร ไม่มีทีนี้ อ๋อ น้องน้องเหรอ โอ้โหลูกน้อง
เครื่องยังชีพ เวลาไปแพตกปลาลงแพลงหมายตกปลานะครับ
โอ้ยเฮียจับผมจานด่วนเด้อ
สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ นี่ครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ
อาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่นครับ ขาดไม่ได้ครับ
นี่
ไม่ได้ครับ โชว์ยี่ห้อไม่ได้ครับ
โฆษณา
โฆษณาไม่ได้ครับ
เออว่าแล้ว เค้กโบราณที่ อ้าว อ้าวเนี่ยมีหน้ารถแล้ว
นี่ไปอีกไกลไหมครับ ถึงจะถึงเท้งครับนาตีครับ
เลยประมาณประมาณห้าสิบโลครับ
ห้าสิบโล ครับตอนนี้แพขนาบยนต์ก็ได้ ออกจากท่าแล้วนะครับ เราจะข้ามฝั่งไปฝั่งฝั่งนู้นนะครับ วันนี้ก็เป็นเวลา หกโมงสิบแปดเอ้ยสิบเก้านาทีแล้วนะครับ แพขนาบยนต์ก็ได้ ขยับออกแล้ว
อยู่หน้าละไมเลย ทางแพอยู่หน้า
นี่ผลขับ แพข้างบนนะ ยกหางเสือขึ้นมาครับ เราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายของเราแล้วครับ ที่แพไต่ตั้มครับ ลูกแม่น้ำเขื่อนศรีครับ เป็นไงครับนาทีครับ วันนี้บรรยากาศเป็นไงครับ
อากาศ อากาศดีครับ เจอกันไม่ได้เลยฝนตก
ติดป่ะวะ
ทุกรอบ
มาทางนี้เราอะ ตอนนี้กำลัง ลากแพเพื่อไปเข้าหมายครับ
นี่เรากำลังจะเข้าหมายกันนะครับ อันนี้เรากำลังจะเข้าหมายกันครับ
ครับผม หมายชื่อหมายเลยนะครับ
หมายนี้เราไม่เคยมาด้วย
ชื่อหมายเลยนะ
นาย
หมายคุณนายนะครับ
เขาเดินเขาไม่กลัวเลยนะเราเดินเนี่ย <laughs> เก้ๆกังๆตัวจะร่วง
บรรยากาศตอนนี้ก็ ไม่ ไม่ดีเท่าช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ยังมีหมอกควันเยอะหน่อยหน้าแล้งไฟป่ามา แต่ก็ยังดีเมื่อคืนได้ฝนมาช่วยนะครับ
ใส่ปะ
ควันก็จางลงหน่อย
ใส่ป่ะ มองไม่เห็นเรื่องอ่ะ วงเขาไม่ใส่ ก็มองเห็นเรื่องอะไรเหรองั้นเลยเหรอ นี่เขาเลี้ยงปลา
ไม่เอาไปก่อนไหน ยังไม่เคยไปใช่ไหม คุณนาย
อ่ะหนูก็จะเป็นคุณนายเด้อคนนี้เกาะคุณนายอ่ะ
เออไม่ทำอะไรด้วย
เดี๋ยวพามารีวิวแพกันครับ ที่นี่แพ
น้ำลงมา
ไต้ตัมลูกแม่น้ำเขื่อนศรีนะครับ ในแพก็จะมีห้องห้องหนึ่งครับมีระบบไฟโซลาร์เซลล์ครับ ใช้ไฟได้ มีที่นอนหมอนนะครับ ผ้าห่ม เสื้อชูชีพครบนะครับ ผ้าแพรสวยงามครับ สะอาด แพใหญ่ครับมีโต๊ะให้กินข้าวด้วยครับ ดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำใหญ่สะอาดนะครับ นี่เป็นโซนห้องครัวครับผม มีถังแก๊สมีเตาให้มีถ่านให้ครับมีหม้อมีกระทะ ครบครบชุดเลยนะครับ บรรยากาศก็ถือว่า ใช้ได้ครับโอเคครับอาจจะไม่ดีเท่าช่วงปลายฝนต้นหนาวครับถ้าใครจะมาก็แนะนำถ้าอยากได้บรรยากาศจริงๆก็ปลายฝนต้นหนาวครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ โอเคบรรยากาศ
นี่มันเดินข้ามเอาแล้วมันเดินข้ามบ้านด้วยนะ
เดี๋ยวเราไปประกอบเบ็ดกันครับ
ไม่ต่ำกว่าไซส์สิบโล
ครับ
เยอะ
ระหว่างรอไต ลากแพเข้าหมายครับแล้วก็ มาประกอบเบ็ดรอครับ
เออ แล้วทำไมไม่เอาอันนี้ขาตั้งกล้องมา
นี่ไงเวลาเวลามาแพ้แรกๆก็เดี๋ยววนบอกมามา
อากาศวันนี้ก็
พอแล้วฟังมัน
ท้องฟ้าก็ หมอกควันครับ มาช่วงนี้ก็ต้องทำใจครับ หน้าแล้ง
เออใช่แต่เป็นคนเนาะ ทุกทีใส่ได้เลยเอาที่เค็ม
มาดูงานวันแรก แล้ว งานวันนี้จะเป็นไงครับ วันนี้เรา จุดมุ่งหมายของเรา วันนี้ครับเรามาทุกรอบ
ปกติ
เราก็ได้ทุกรอบเลยครับ แต่ส่วนมากจะเป็น หวาย หวาย วันนี้ความตั้งใจของเราครับ เราจะมาเอา ไอ้นิน เราจะมาหานางฟ้า
ตีเหรอ
บอกว่า
ตีของมีวัน
เราจะมาหานางฟ้ากันครับ
ถ้าหนังออก
ต้องมาทุกรอบ อืมเนี่ยตั้ง ร้อน ถ่ายแล้วร้อนแบตหมด แต่วันนี้แปลงเอาเนี่ย
นี่คันที่ใช้ก็จะเป็นคัน
เรื่องกุหลาบนะ
อาคาเดียครับ
ไม่มีตังค์นะแต่พี่เอาอันนี้มาแปลงให้ น่ารักเลย เวลาได้ทำ
ประมาณน้อยก็ใช้ของประมาณนี้นะครับ
ไม่รู้เลย
ก็อย่างเงี้ย ไม่ซื้อมาสักอย่าง
แหมจะคิดว่าเขาเอาเวลาได้ทำคุณกลับมาจาก
เดี๋ยวเราประกอบเบ็ดเสร็จเดี๋ยวไถ
แล้วพี่ก็มา
ลากเข้าหมายเดี๋ยวเรา
พี่ก็มา
ไปดูช่วงตีเบ็ดกันครับ
บ่กิน
โอ้บ่กิน
พูดแท้พูดแม่นเบิดของตี
โอ้ยอนไต้ต่ำจีนมาเนี่ย
เออให้มันไตตี ตีมันสุดแรงเลย
นี่เหรอ ไหน ทำไมมันกว้าง ยืมหมวกไว้นะ
ไหนพอไหม
โอ้ เนี่ยนี่ไงอย่างนั้นเหรอ
อย่างนี้ก็ได้
ยืมหน่อย
ไอ้นี่มันหายไปหน้าเรานี่
เฮ้ย ไอ้หวานแค่หน้ามะม่วงอ่ะ
เออนี่เลยนะมะม่วง
ใช่เหรอ
กลับมาพังงาดได้อีกครั้งเนาะ
เอาเหรอ
เออหลุดมือหาละ หรือว่าเออเข้านิ้วไปแล้ว
นิ้วเป็นแผลอยู่นะ ไม่โดนอะไรไม่รู้ว่าขูดไว้เมื่อวาน
เออพี่ไม่ได้กินน้ำอ้อยกินเปล่า ฮะ
เดี๋ยวมันกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินแล้วกินแล้วคันเทียบคันเทียบ เอาเลย
มาเว้ย
บ่เป็นขั้นเทพบ่ดังมึงหั่นน่ะ
เฮ้ยปลาหนินพี่ปลาหนินอ่ะปลาหนินก็เอาดิ
เอาดิ
อย่าปล่อยย้อนอย่าปล่อยย้อนเดี๋ยวตัววิ่งรอให้เลย ตัวเล็กก็
โอ้ยใส่กำลังโอ้โหใส่ใหญ่อยู่
ก็ได้อยู่
เออ
นี่ครับตัวแรกประเดิมหนึ่งแต้ม
ช่วยปอนไง ช่วยปอนนะข้างหัวยางนะ
ตายเลยล่ะ
ฮะ